โอ้ยสภาพจะเหินเลย เอา เอา เอาเอา เอา ตายได้ไงอ่ะ
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ ในที่สุดนะคะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม จี ที เอ เช่นเคยนะคะ คือปอก็หายจากการเล่น จี ที เอ เนี่ยไปนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะทุกคนค่ะ ปอก็มาอยู่ในประเทศที่มีชื่อว่า Neverland ค่ะ คือเป็นแนวแฟนตาซีนะคะ ก็บอกเลยว่าแฟชั่นเยอะ แล้วก็แบบว่ามีแบบเสื้อผ้าทรงผม หรือแบบว่าพ็อปเยอะมากๆมากๆจริงๆนะคะ ก็ให้ดูที่ตัวปอสิคะ บอกเลยว่าปอเนี่ยโคตรน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ผู้ชายที่อยู่ข้างๆปอนะคะ คือน้องเฟิร์นนะคะทุกคน เดี๋ยวปอจะมาเล่น roleplay นะคะ กับน้องเฟิร์นนะคะที่ Neverland กันนะคะ ทุกคนก็มาดูว่าปอแล้วก็น้องเฟิร์นเนี่ยจะรอดจากเมืองนี้หรือเปล่านะคะ เออ ไปค่ะทุกคนลุยค่ะฮัลโหล
ครับ
เอ้ยเป็นไงเป็นไงในซีบีชื่ออะไรขอสัมภาษณ์ก่อน
ชื่อโดมิ
โอ้ยโดมิเหรอแล้วแล้ว แล้วโดมิมีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
แล้วแฟนโดมิชื่ออะไร
ชื่อเชอรี่
เออน่ารักไป เดี๋ยวก่อนนะบีคิดว่าเราจะรอดปะ
รอด
เมืองเนี้ย
รอด
รอดเนาะ
ใช่
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เฮ้ยบีดูนู่นดิรัก
อะไรอ่ะ
เรือ แม่บีจะเงียบทำไมอ่ะ บีอย่างเงียบดิ
เอา เอากระโดดดูดูเรือเขาไปกันต่ออ่ะ
ไปไปไป
เฮ้ยเรือ
เฮ้ยเรือ
มีกล่องสมบัติด้วยรักมาเร็ว
เราไปยังไงอะ
ฮะ นี่นี่นี่ผมต้องไปตรงนี้เธอ
เธอนี่เราอยู่ในเกาะที่แบบไม่มีผู้คนอยู่ว้าย
เอา
เออปอตกอะทุกคนเอ้ย โอ้ยสภาพ
เธอเป็นไรอ่ะ
เธอขอตกล่อง
เบิกเรือใช่ไหม
อันนี้คือเราต้องเบิกเรือกด
ถ้าเขากดเลยปะ
อี เลยบี
มันไปด้วยกันได้สองคนได้ปะหรือว่าคนเดียว
ลองเธอลองเบิกก่อนคนเดียวก่อน อ้าว
เธอลองขึ้นมาเธอ
อุ้ย
เธอเธอลองขึ้นมา
ทำไมเรือมันอย่างนี้อ่ะ
ได้ปะ มันไปด้วยกันได้ปะหรือว่า
เธอ เขาต้องทำยังไงวะเขาว่าเรารอด
ต้องคนละคันวะ ได้ปะ ได้ปะ
ได้ได้เธอไปเลย
ไม่แล้วมันต้องไปตรงไหน
ก็หาเครื่องเกาะไงบี ฮึบ เฮ้ยเธอเขาเมาเรือ <laughs> วิข้างหน้ามีเกาะเธอ
ให้เขาขับไปช้าใช่ ตรงหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โหดูท่าขับเรือดิโคตรเฟี้ยวอะเหมือนท่าแบบขับรถยนต์เลยอะ <laughs> นี่คือเราก็กำลังเดินทางนะคะอยู่บนทะเลค่ะเป็นการเอาชีวิตรอดที่บอกว่าอืมจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามารอดูกันเขาเจอหอคอยนั่น
ไม่มีคนอยู่เลยเธอ
ใช่ไม่มีคนเลย
ไม่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไปดูปะ
ไปดิไปไปไปดูกันไปดูหอคอยกัน
เขาจอดทิ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน
ได้ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยบีปะ
ปะ
เอ้ยนั่นไงที่เบิกรถแต่ว่าขอสำรวจก่อน
ดูข้างบนดิ
เธออุ้มเลยดิให้เกียรติเดินอะปวดขา
ครับ
เร็วสิ ดีมากที่นี่คือบอกเลยว่าก็ทำมานะคะแบบว่าค่อนข้างแหกแล้วก็แบบปอไม่เคยเห็นอะไรแนวนี้เท่าไหร่เลยนะคะทุกคนก็เลยลองมาเล่นดูนะคะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บี สภาพเธอ
มันไปไม่ได้บี
นี่ไงเมืองรถตรงนี้ ไปดูในเมืองกันดีกว่าบีว่าแบบมีอะไรบ้างมีรถปะน่าจะเป็นรถเริ่มต้นนะใช่ไหมว้าย เธอให้เขาลงก่อนอุ้ยไม่ขี้เลยนะเอาจริงๆนี่มัน ฮอนด้าเลยนะบี
ฮอนด้า
เออฮอนด้าอุ้ยเธอรถเธอเขาสวยเลยอะที่รัก
รถลุยลุยลุย
อันนี้อันนี้ขับไปไหนอะขับไปกะลาดปะ
ไม่รู้ว่ามัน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 ให้เขาไปตามไหมเนี่ย
กะลาดน่าจะอยู่แถวแถวนี้ไปลุยที่รักเฮ้ยนี่ไงกะลาดเธอ
ใช่
I love you ใช่ปะวะ
ไม่ใช่ตรงนู้นเหรอ
งั้นบีไปก่อน
ไปดูตรงนู้นก่อน
คือต้องบอกว่าสิ่งที่ปอสัมผัสได้คือนะคะประเทศคือลื่นเลยค่ะโคตรลื่นเลยนะคะเห็นไหมวิ่งชิวเลยนะคะอันนี้เป็นร้านอะไรเหรอคะเนี่ยอู้เป็นร้านคาเฟ่ บีเหมือนคาเฟ่เลยโอ้ยนี่เห็นไหม
สวยปะ แต่มันเอ้ยนี่เธอมีนี่ด้วย ที่ทำอาหารสำหรับคาเอ้ย
อ๋อคาบอาหารเหรอแล้วก็จะมีตกแต่งนิดหน่อยนะคะทุกคนประมาณนี้เลยเอาล่ะ
คาเฟ่
บีไปไหนต่อดี
มีเกาะผีสิงด้วย
ไหนไหนไหนเกาะผีสิงเหรอ
อยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้อยากเห็นน่ะ
เห็นปะบนขวาเป็นหัวกะโหลกขาวอ่ะ
เธอไปกันไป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 ที่รักค่ะ
แล้วพาเธอสิง
ได้อย่าตายก็พอแฟนก็คือว่ามีเกาะร้างนะคะเกาะร้างผีสิงค่ะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเออตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูกันค่ะว่ามันจะเป็นเกาะแบบไหนนะคะเอ้ยตื่นเต้นมากไปค่ะ
มันให้ตังค์เท่าไหร่อ่ะบี
ตังหรอเขาไม่อยู่หมื่นห้าเลยอะบี
เธอลองดูในธนาคารดิ
ธนาคารเหรอ หมื่นหนึ่ง
สองหมื่นห้า
โห ให้ตังเริ่มต้นมาสองหมื่นห้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคนเออคือเหมือนกับว่าพอเราเนี่ยไม่ได้มาเล่น roleplay นานเนี่ยแล้วพอมันเล่นนะคะก็แบบตื่นเต้นนะเออ
ถึงแล้วปะใกล้ถึงแล้วเนี่ย
นั่นไงเกาะร้าง
นู่นเหรอ
เฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นบางอย่าง
เห็นเลย
เธอลงมาเลยหมี
ไม่มีควันด้วยที่เรา
ควันเลยวะหุ้ยมันเขาเห็นเปรต
มีหลุมฝังศพด้วยเธอ
ไหน
เห็นว่าเห็นว่านู่นนู่น
อ๋อนี่ไงตรงนี้นะคะมีหลุมฝังศพด้วยนะคะทุกคนโอ้ทำดีเลย
ศพใครอ่ะ
ศพใครอะศพบีหรือเปล่า
ปากดีนะ
<laughs> นี่ศพนะคะเป็นเป็นสุสานตรงนี้ด้วยนะคะ
เช็คก่อนเช็คก่อน ต้องว่ายน้ำไปใช่ไหม
ใช่เธอเนี่ยมันคืออะไรวะไอ้ก้อนขาวๆอะก้อนหินเหรอ
เขาว่าน่าใช่
โคตรใหญ่เลย
ปะ จะว่ายไปเลยปะ
โอเคปะว่ายน้ำกันดึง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 อันนี้คือเราต้องว่ายน้ำนะคะเพื่อข้ามฝั่งไปนะคะทำไมมันถึงได้ยากลำบากขนาดนี้นะคะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรสักอย่างเลยค่ะทุกคน อ๋อมันคือหัวกะโหลกบี
ใช่เหรอ
ยังไงเห็นไหมหัวกะโหลกเธอขึ้นมาข้างบน
อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวจัดเลยทุกคนทอมวู้พอเราเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็คือแบบทุกคนปอไม่เคยมาเล่นประเทศแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือเป็นการเปิดโลกใหม่ของปอเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยถึงแล้วที่รักเฮ้ย เธอ
ที่รักเขาขุดได้ด้วย
ขุดอะไรอ่ะ
เขาขุดเขาขุดไอ้นี่ได้ด้วยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเธอ
มันคืออะไรวะ
เนี่ยมันให้ขุดอ่ะแล้วมันจะได้ มันจะได้
ขุดหลุมฝังศพเหรอ
วิญญวิญญาณชั่วร้ายใช่
อ๋อก็คือเหมือนทำอาชีพปะวะนี่
เห็นปะ มันน่าจะไปทำอะไรได้สักอย่าง
ใช่ นี่คือเป็นผีทุกคนดูดิน่ากลัวปะแล้วก็จะมีนะคะซากลงซากเรือด้วยนะครับนี่เลยนี่เลย โอ้เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะดูสิ โอ้ไอ้เขียวๆอันนี้คือไฟนะคะทุกคนก็ถือว่าแบบ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะจ๊ะเป็นสุสานค่ะแล้วก็จะมีซากกะโหลงกะโหลกอยู่ด้วยนะประมาณนี้เลยเอาล่ะ อันนี้คือเราต้องขุดหลุมฝังศพเหรอคะเนี่ยไม่สิ เราต้องขุดหลุมนะคะก็คือ พอเราขุดมาใช่ไหมคะเราก็จะได้นะคะวิญญาณชั่วร้ายมาค่ะทุกคนก็คือต้องเก็บให้ได้สี่สิบอันเลยนะคะเนี่ย
A few moments later.
เธอร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ให้เขาร้องเพลงให้ฟังเหรอเอาเพลงอะไรดีอะ
ใช่
ฉันแล้วนะชอบกับคุณ แต่ผมนะชอบคุณงับร้องได้แค่นี้ที่รัก
<laughs>
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย จะเกินไปมุย อันนี้คือเป็นอาชีพนะคะเก็บกุ้งค่ะโอ้ยเธอดูกุ้งดิ มีมงกุฎด้วย
ไม่ละ
โอ้โหทุกคนคือแบบกุ้งโคตรน่ารักอะ่ะหมีปะ ไปที่อื่นต่อ
อ่ะ
เราจะไปกันที่ จระเข้
ช้ามานี่มา
ฮะ เขาวิ่งช้าไปเหรอ
ช้า
เอาจะทำไมฮะทำไมหึ ไปหมี <laughs> หมีน่ารักจัดเลยเอาปล่อยทำไมอ่ะ
ช้าช้า
อุ้มต่อสี่
ช้าช้าช้า
อุ้ยน่ารักมาก ทุกคนดูท่าอุ้มดีน่ารักจัดอ่ะ
ช้าช้า
โอ้อาชีพจระเข้ค่ะเธอเธอทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
มันคือท่าอะไรอ่ะท่าองค์บากเหรอบีช้างข้าอยู่ที่ไหนเออ
เอ้ยช้างกูอยู่ไหน
<laughs> ช้างกูอยู่ไหนเธอปะเราจะไปดูที่อื่นกันต่อนะคะทุกคน
ไปไหนต่อเอาใกล้ๆ
เอานี่เลยยูนิคอร์นโอ้ยสภาพจะเหินด้วย เอา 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 เอาเอาเอา ตายได้ไงอ่ะเธอตายได้ไงมีทำตัวโคตรเสี่ยวอ่ะ คือคือจะเหินอ่ะแต่ว่ามันมันไม่ไป ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน